วันนี้นะครับพี่มิกกี้จะพามาดูนะครับข้อสอบที่เป็นอัตนัยนะครับนั่นคือเราไม่สามารถเดาได้แล้วนะครับ ว่าคำตอบเนี่ยจะมั่วยังไงดีนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่า A-Level คณิต 2 มันเป็นคณิตพื้นฐานเนาะนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องมั่วนะครับเป็นคณิตศาสตร์ที่ง่ายๆนะครับแค่เข้าใจก็สามารถทำได้เลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับพี่มิกกี้เนาะก็จะพาเรานะครับไปดูนะครับว่าโจทย์นะครับเกี่ยวกับฟังก์ชันเนาะฟังก์ชันที่เป็นเติมคำตอบเนี่ยคะแนนก็มากด้วยนะครับมันจะยากสักเท่าไหร่กันเชียวนะครับไปดูกันเลยโจทย์ข้อนี้นะครับแน่นอนเนาะก็คือนะครับมันก็จะเกี่ยวกับพวกฟังก์ชัน 4 แบบนะครับที่เราได้เรียนไปนะครับก็คือฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับฟังก์ชันกำลังสองฟังก์ชันขั้นบันไดนะครับแล้วก็ ฟังก์ชัน expo นะครับหรือว่าเลขยกกำลังนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ออกบ่อยนะครับที่เกี่ยวกับฟังก์ชันที่เป็นข้อสอบอัตนัยเนาะก็คือเกี่ยวกับการแก้สมการนะครับการแก้สมการจะออกบ่อยเกี่ยวกับฟังก์ชันกำลังสองหรือไม่ก็ฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับเป็นส่วนใหญ่เนาะ expo เนี่ยอาจจะออกน้อยนะครับแล้วก็ขั้นบันไดเนาะส่วนใหญ่จะเป็นกากบาทซะมากกว่านะครับอ่ะทีนี้นะครับวันนี้เนาะก็จะมาดูนะครับฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันกำลังสองนะครับนี่อย่างที่โจทย์ให้มาเลยนะครับโจทย์บอกว่าฟังก์ชันนะครับโดเมนเป็นจำนวนจริงเนาะแล้วก็ให้หน้าตาของฟังก์ชันมาด้วยนะครับนี่ให้หน้าตาของฟังก์ชันมาด้วยนะครับจากนั้นนะครับโจทย์ก็ให้ข้อมูลมาเพราะว่าเนี่ยฟังก์ชันนะครับผ่านจุดนี้จุดนั้นนะครับอยากให้หา a และ b นะครับหลักการทำง่ายๆนะครับก็คือมันเป็นสมการถูกไหมครับอันนี้นะครับง่ายที่สุดเลยนะครับเรามีกี่ตัวแปรนะครับมีกี่ตัวแปรนะครับเราจะต้องรู้นะครับในที่นี้เนาะก็คือ2ตัวแปร a กับ b นั่นเองมี2ตัวแปรที่เราต้องหานะครับคือ a กับ b นะครับเนาะขอเขียนไว้ก่อนแล้วกันนะครับ2ตัวแปรนะครับพอเรารู้นะครับว่ามีกี่ตัวแปรเราจะต้องหาสมการนะครับให้ได้เท่ากับตัวแปรที่เรามีนะครับอันนี้เนาะคือหาสมการนะครับหาสมการเท่ากับจำนวนตัวแปร นะครับง่ายๆเลยนะครับหลักการมีแค่นี้นะครับเนี่ยหาสมการเท่ากับจำนวนตัวแปรหนูสามารถแก้สมการแบบนั้นได้เนาะอย่างเช่นอันนี้เนี่ยมี2ตัวแปรถูกไหมหนูก็หามา2สมการนะครับมีอะไรบ้าง นะอย่างเช่นข้อนี้เนี่ยมีผ่านจุดเนาะผ่านจุด2จุดเนี่ย เราก็สามารถแก้2สมการนะครับจุดที่1ก็คือสมการที่1จุดที่2คือสมการที่2จบแล้วนะครับแทนจุดไปนะครับ fx คือค่า y เนาะ นะครับแล้วก็ x ก็คือค่า x อ่ะ นะครับแทนไป2สมการ2ตัวแปรเดี๋ยวหนูแก้สมการได้เองนะครับแต่นะครับระวังนิดหนึ่งเนาะไม่จำเป็นนะครับบางทีการแก้สมการกำลังสองเนี่ยอาจจะยาก เชิงเส้นเนี่ยแก้ได้สบายนะครับ สมมุติตัวแปรเนาะแก้สมการได้เลยถ้าเป็นเชิงเส้นแต่ถ้าเป็นกำลังสองแบบนี้นะครับ ดูดีๆอาจจะไม่ต้องแก้สมการยาก เนาะอาจจะหาค่าได้เลยนะครับก็คือตรงนี้นะครับ เนาะสำหรับฟังก์ชันกำลังสองนะครับ โอเคนะครับสำหรับ ฟังก์ชันกำลังสองเนาะ ก็คือ fx เท่ากับอะไรสักอย่างหนึ่งกำลังสองนะครับ x กำลังสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นฟังก์ชันกำลังสองนะครับหรือว่า y เท่ากับ x กำลังสองอะไรพวกนี้นะครับ ให้ลองดูนะครับดูคู่อันดับนะครับ ดูคู่อันดับนะครับที่ มีค่า y นะครับค่า y เท่ากัน นะ ดูคู่อันดับที่มีค่า y เท่ากันนะครับถ้ามีเนี่ยจะสามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ นี่เนาะก็ข้อนี้มีด้วยนะครับก็คือเนี่ยมีศูนย์เท่ากันเลย นะครับเราจะได้นะครับว่านะครับจุดนะครับ เขาเรียกว่าอะไรแกนสมมาตรเนาะนะครับแกนสมมาตรนะครับ แกนสมมาตรนะครับจะเท่ากับนะครับ ค่า x นะครับรวมกันนะครับค่า x รวมกันแล้วก็หาร2นั่นเอง นะเอาค่า x มารวมกันหาร2นะครับหรือว่าพูดง่ายๆคือเป็นจุดกึ่งกลางระหว่าง x 2ตัวนั้นนั่นเอง นะครับเนาะพูดภาษาที่เข้าใจง่ายคือเป็นจุดกึ่งกลางนะครับจุดกึ่งกลางเนาะระหว่างนะครับ สองค่านั้นเนาะสองค่านั้น โอเคสองคู่อันดับนั้นนั่นเองนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับโหผ่านจุดนะครับนี่ข้อนี้ผ่านจุดนะครับผ่านจุด -1 0และ5 0เนาะ เราก็สังเกตแล้วว่าเฮ้ยมันมีศูนย์เหมือนกันเลยพี่ดังนั้นนะครับเราจะได้นะครับว่าอ้าวเสร็จเลยแกนสมมาตรนะครับ แกนสมมาตรคืออะไรนะครับแกนสมมาตรก็จะเท่ามันก็คือเนาะมันจะต้องเป็น x เท่ากับนะครับ x เท่ากับเอาอันนี้มานะครับเอาอันนี้มานะครับ -1 บวกด้วย5แล้วก็หาร2เป็น4หาร2นะครับหรือว่าเท่ากับ2นั่นเอง นะ แกนสมมาตรคือ x เท่ากับ2นะครับเสร็จแล้วเราทำอะไรได้เนาะทำโจทย์พวกนี้พยายามวาดรูปนะครับ พยายามวาดรูปเนาะวาดรูปเท่าที่รู้นะครับ โอเคนะครับก็อ่ะวาดไปนะครับนี่ เนาะ x ลบ a กำลัง2บวก b นะครับก็ จะเป็นจุดยอดเนาะจุดยอดอยู่ที่ ab นะครับลักษณะแบบนี้นะครับเราจะต้องจำได้นะครับก็คือ x ลบ h y ลบ k นะครับเนาะหรือว่า x ลบ h บวก b นะครับเท่ากับ fx อะไรพวกนี้ นะครับเราจะได้นะว่าจุดยอดตรงนี้เนาะ ตรงนี้เป็น a นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น b นะครับหรือว่าเป็นพิกัด ab นั่นเอง นะซึ่งเราบอกว่าเฮ้ยพี่แกนสมมาตรคือ x เท่ากับ2 x เท่ากับ2เส้นตรงแนวตั้งตรงนี้นะครับนี่ลากไปนะครับอันนี้คือ x เท่ากับ2หมายความว่าไงเนี่ย a คือค่า x อยู่ตรงจุดยอดพอดีเลย นะแกนสมมาตรผ่านจุดยอดแสดงว่าเป็นไงครับแสดงว่า a เป็น 2 นั่นเองนะครับเนาะเราจะสามารถสรุปได้นะว่า a มันอยู่บนเส้นสีม่วงด้วย a ก็ต้องเท่ากับ2นะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะได้ออกมานะครับว่าเฮ้ย fx ของเราจริงๆแล้วเนี่ยไอที่บอกว่า x ลบ a เนี่ยมันคือ x ลบ2นะครับ ยกกำลัง2แล้วก็บวกด้วย b เนาะ นุ่นเหลือกี่ตัวแปรครับตอนนี้นี่ยังไม่ได้คิดเลขอะไรสักเท่าไหร่เลยนะแค่บวกกันหาร2เองเหลือแค่1ตัวแปรแหละ นะครับ1ตัวแปรนะครับแน่นอนต้องมีกี่สมการครับ อย่างที่บอกไปนะครับตัวแปรเนาะกับสมการต้องเท่ากัน ดังนั้นหนูจะต้องมี1สมการนะครับ สมการอันไหนล่ะก็ใช้อันไหนก็ได้แหละนะครับการที่มันผ่านจุดนั้นจุดนี้เนี่ย หมายความว่าเอาไปแทนแล้วเป็นจริง นะครับนี่ตรงนี้เนาะผ่านจุดไหนหมายความว่าจุดนั้นเอาไปแทนนะครับแล้วจะได้ค่าเป็นจริง เราก็แทนเข้าไปเนาะก็คือผ่านจุดนะครับ ผ่านจุด x เป็น5เนาะ y เป็น0นะครับนี่ผ่านจุด50เราแทนเข้าไปนะครับก็คือ y เป็น0ใช่ไหมอ่ะ y ก็คือ fx นะครับเท่ากับ x ก็คือ5นะครับลบ2กำลัง2แล้วก็บวกด้วย b นะครับอันนี้คิดเลขนิดนึงเนาะเป็น3ใช่ไหม5ลบ2เหลือ3กำลัง2เป็น9นะครับ9บวก b เท่ากับ0เราก็เลยได้ว่า b เท่ากับลบ9เสร็จแล้วนะครับ a เท่ากับ2 b เท่ากับลบ9เฮ้ยโจทย์อยากได้อะไร อยากได้ a ลบ b นะครับก็ได้แหละคำตอบนะครับ a ลบ b ก็คือ2ลบด้วยลบ9ซึ่งเท่ากับ11นั่นเอง อย่าลืมนะครับเนี่ย ฟังก์ชันกำลังสองเนาะหรือว่าฟังก์ชันอะไรก็ตามนะครับเราดูก่อนนะครับว่ามีกี่ตัวแปรซึ่งตัวแปรนะครับน้องก็จะต้องจำได้นะครับว่าสูตรพื้นฐานนะครับของฟังก์ชันนั้นๆเนาะมีแค่3ตัวเองนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นขั้นบันไดเนี่ยโจทย์ต้องให้มาอยู่แล้วนะครับดังนั้นขั้นบันไดไม่ค่อยเกี่ยวกับพวกนี้อย่างที่บอกไปตอนแรก เนาะก็มีแค่3อันนะครับเส้นตรงเนาะหรือว่าเชิงเส้น นะครับพาราโบลาหรือว่าฟังก์ชันกำลังสองแล้วก็ที่เป็น exponential หรือว่าเลขยกกำลังนั่นเองนะครับดูว่า3อันนี้มีกี่ตัวแปร นะครับแล้วก็เราก็ต้องดูนะว่าเฮ้ยสมการที่เรามีเท่ากับตัวแปรที่เราต้องการหรือเปล่าจากนั้นนะครับอย่าลืมนะครับเทคนิคนี้นะครับก็คือถ้ามีคู่อันดับที่มีค่า y เท่ากันเราสามารถหาค่า x ได้ง่ายๆก็คือเอาจุดรวมกันหาร2นั่นเองนะครับสำหรับฟังก์ชันกำลังสองเนาะพี่ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ